สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องอ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับผมพาพี่พี่น้องเข้าอ่าผู้หางัวแม่ลูกครับพี่น้องมื้อนี้มีให้เลือกแบบบ่อั้นแบบจุใจแน่นอนครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีหลากหลายทั้งแม่หัวโลนนะครับแม่ลูกเขาแม่ลูกชาโลเล่ก็มีครับพี่น้องนะครับ อี พี นี้มาอยู่ที่คอกห้อยวินะครับมื้อนี้ทักทายเพิ่นจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
เอามื้อนี้
คลิปที่แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของ ลูกข้าวเหนียวของห้อยวิเขียวแล้วครับ
ครับผมอ่า อี พี ที่แล้วก็ถือว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะอ่าหลังจากอ่านะครับเฮาได้มาอ่าเบิ่งใน
ครับผม
อี พี ที่แล้ว อี พี นี้ก็มีให้เบิ่งอีกหลากหลายคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับแม่ลูกหัวโล้นงามๆนะครับเอาก่อนไปรับชมที่ตั้งฟาร์มหอยวิอยู่บ้านใดก็ครับผม
บ้านหนองอีคุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็ศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ
ครับผมเออ
เฟซบุ๊กกับวินัยมาครบครับผม
ครับผมเอานะครับผมขึ้นเบอร์ให้พี่น้องก็จดตามเบอร์ในคลิปเลยนะครับพี่น้องหาฟังบ่ท่านนะครับมาเบิ้งคู่แรกก่อนเอาคู่ใหญ่มาฝากคือเก่าล่ะพี่น้องคือ อี พี ที่แล้วนะครับคู่นี้ก็ถือว่าอ่าที่เด็ดนะครับแม่ลูกใส่บิ๊กเบิ่มเลยครับพี่น้องนะครับแม่ลูกใส่ใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับแม่ลูกคู่นี้อ่าลูกตัวที่ใดครับผมอยู่นะแม่นี่
ลูกแรกครับผม
อันนี้เป็นลูกแรกเนาะ
ครับผม
เอาแม่ลูกแรกครับพี่น้องใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องสูงถ่วมหัวผู้จูงเบิ่งนะครับผมเอาแม่เพิ่นนี่ฮอดร้อยหกสิบบ่ครับ
นี่ลูก เอาร้อยหกสิบห้าเลยครับ
เอาร้อยหกสิบห้าเลย
ครับผม
นะครับลูกสาวลูกพ่อไหนครับ
สาวช็อกโกแลตครับผม
ลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดได้กี่เดือนแล้วครับลูกสาวเขา
ประมาณหกเจ็ดเดือนได้ครับ
อ่าประมาณหกถึงเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
มีใบวิหลอดครบครับผมแม่เป็นลูกสาวซีวายศูนย์หกครับ
ใบ ครับแม่เป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหก ร้อยหกสิบบวกไปหาร้อยหกสิบห้าลูกสาวเป็นลูกช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดพี่น้องเบิ้งเลี่ยมตนเลี่ยมตัวมาดีครับพี่น้องเอามาเบิ้งคู่แรกนี่ก็ถือว่าสำหรับผู้หาแม่ลูกเกรดดีๆพรีเมียมจักหน่อยคู่นี้แม่เห็นว่าทับเรียบร้อยเห็นไหมครับเนาะ
แม่ทับเหรอครับผมผ่านรอบหนึ่งแล้วครับทับวันที่สิบแปดครับผม
ใส่พอไดครับ อ่าใส่ ครับผมใส่พอไดครับผม
ไอ้สิบดูครับ
อ่าไอสีประดู เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไว้หลายไปนะครับคู่นี้บาทนี้
หกหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
หกหมื่นกับอีก หนึ่งพัน บาทครับพี่น้องส่งฟรีภาคอีสานนะครับพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสานต่างภาคก็คุยราคากันได้นะครับงวดดีบ่มีตำหนินะพี่น้องคู่นี้เอาซื้อสองเอาไปรุ่นสามทับวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะ
คุ้มครับผม แม่ครับผมคิดว่าติดนะครับคิดว่าติด
เอา เอาใส่ เค เอฟ เจ็ดสอง ครับพี่น้องผ่านรอบเด้อครับพี่น้อง
ยังเอามึงลูก ยังเอามึงนะลูก
อ่ารอบผ่านรอบนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเอา
รอบพารอบสองครับพารอบแรก
อ่าผ่านรอบแรกอ่ารุ่นรอบสองละพี่น้องเบิ้ง สวยๆเลยพี่น้องเบิ้งเชื่องเชื่องครับง้อเพิ่นเอาจับบายได้เชื่องดีหกหมื่นกับอีก หนึ่งพัน บาทต่อรองได้ครับพี่น้องกับเกรดใหญ่พรีเมียมขนาดนี้นะครับผมโทรมาเลยเบอร์โทรขึ้นให้รายละเอียดขึ้นให้ง้ออยู่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับสวยๆแบบนี้ฝากไว้จากคอกห้อยไว้กิ่งงัวงามครับพี่น้องเดี๋ยว
ครับผม หอยวีครับหอยวีครับ
อ่าห้อยวีนะครับเนาะอ่าห้อยวิงัวงามขอให้ครับพี่น้องเอาฝากไว้ครับห้อยวิงัวงามครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งอีก
โอ้ยยังครับผมเป็นยังมูกัน มาคอกได้ซื้อได้เลยครับ
เอาเดี๋ยวเบิ้งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องนะครับผม
เอาคู่ไหนล่ะเอา เอาเอาคู่ต่อกัน
อ่าคู่ที่สองนะครับเนาะ
คู่ต่อกันไปนี่รถก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งคู่ที่สองครับพี่น้อง
โอ้โหลูกไปใส่นอกบ้านนี่
คู่นี้ก็เป็นแม่ลูกหัวโล้นคือกันนะครับ
หาลูกกันเด้อบ้านนี่
อ่าเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
ลูกเสีย
อ่ามื้อนี้หลายคู่ครับพี่น้องมื้อนี้หลายคู่ให้เบิ้งนะครับตัวนี้ก็อ่า นี่ครับสีแดงเข้มหัวโล้นนะครับพี่น้องไผมักอ่าเฟรมนี่หุ่นนี่อ่ายังอาอาหารได้เด้อครับพี่น้องนะครับเบิ้งอ่าเรื่องเม็ดสีเหลี่ยมโตเพิ่นดีนะครับ นี่ครับแดงโบดเข้มเลยอ่าเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งครับผมอ่าครับผมลูกมาอยู่น้ำแม่แล้วนะครับผมลูกสาวเนี่ยประมาณอ่าหกเจ็ดเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณเจ็ดเดือนครับพี่น้องหกถึงเจ็ดเดือนอ่าแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับสี่สิบบวกไปห้าร้อยสี่สิบห้าลูกแรกถึงลูกสองครับคู่นี้
เป็นลูกสองครับผม
อ่าลูกที่สองแม่ทับไปครับผม
แม่ทับไปแล้วครับผม
อ่าแม่ทับไปครับเรียบร้อยนะครับ
แม่ทับเค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับผม
ไซ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับสำหรับไผ่มักคู่แม่ลูกแม่นี่ถือว่าแดงโบดเข้มให้ลูกดีนะครับให้ลูกดีลูกตัวเมีย
แม่เป็นแม่เอฟหนึ่งนะครับมีมีใบเพชรครับผม
อ่ามีใบพร้อมเนาะครับเนาะ
ครับผมมีครับ
อ่าเอกสารครบคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
สามหมื่นหกพันบาทครับผม
สามหมื่นครับอีกอ่า สามหมื่นกับอีกหกพันบาท
ครับผม
อ่าสามหมื่นหกครับพี่น้อง
แม่เอฟหนึ่งครับ
นี่ครับ เอฟ หนึ่งพร้อมใบเนาะ
ครับผม
เอานะครับใครที่สนใจ
ลูกสาวไปเตียวครับผมลูกสาวช็อกโกแลต
ครับผมราคา สามหมื่นหกพัน บาทครับพี่น้องได้ลูกตัวเมียอ่าแม่ก็อ่าถือว่าโครงสร้างนะครับเม็ดสีดีครับพี่น้องคู่นี้ เอาต่อไปนะครับคู่ที่สาม
แม่ก็ทับไว้แล้วนะครับ
แม่ทับเรียบร้อยเนาะ
แม่ทับแล้วครับรอบรอบพันรอบครับ
ใส่พอไหน
ใส่เคเอฟสามหนึ่งไว้ครับ
ไซเคเอฟสามหนึ่งอันนี้ก็คู่ที่สองนี่ก็ซื้อสองรุ่นสามพร้อมกันนะครับพี่น้องซื้อสองรุ่นสามเพื่อกันนะครับต่อไปคู่ที่สามนะครับอันนี้ลูกกับประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วเอานะครับแม่ก็ถือว่าเป็นบ้านเฮาเอิญงัวลูกผสมไทยบรามันนะครับส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบได้อันนี้ลูกสาวเขาด้วยครับพี่น้อง เอาลูกตัวเมียนะครับสูงแทบจะเทียมแม่แล้วก็โครงสร้างมาดีเป็นลูกหลอดนะครับเนาะ
ลูกหลอดครับมีใบเขาเดี๋ยวลงไหวกัน
ลูก อ่า อ่าเดี๋ยวเพิ่น
<laughs> จำว่าได้
เอาใบมาให้ชมครับพี่น้องคู่นี้ไผหาแม่ลูก
เป็นเจ้าทองแดงครับผม
แม่ทับไปครับนี่
แม่ทองว่างครับ
แม่ทองว่างเนาะ
ครับผมลูกเป็นของเจ้าทองแดงครับ
อ่าเจ้าทองแดงนะครับเปิดไว้ร้ายไปนะครับคู่ที่สาม
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก่าพี่น้องอ่าซื้อแต่
ต่อรองได้อีกครับ
ซื้อแต่โค้งแม่นี่ก็สองหมื่นเก่าเราพี่น้องได้ลูกสาวไปนํเอาซื้ออ่านะครับได้งวดตัวเมียสองตัวในราคาสองหมื่นเก่าแม่เขาก็เป็นแม่บอกต่อได้ลูกสาวใหญ่มากก็เป็นแม่ต่อได้อีกครับพี่น้องอันนี้สำหรับผู้อยากเลี้ยงงัวหางัวแม่ลูกนะครับได้ลูกตัวเมียไปเพื่อขยายฝูงนะครับเฮาได้แม่บอกไปสองตัวเลยแม่เขาก็ถือว่าพี่น้องหูสั่น
แม่สดครับผม
ติดโบสนะครับรวมกับ นี่ครับฝ่าวโทษเลยพี่น้องนะครับสองหมื่นกับอีก
เก้าพันบาทครับผม
เก้าพันบาทหาใส่ไหนครับพี่น้อง
ต่อรองได้อีกครับผม
นะครับว่าเอาแบบนี้เอาแบบใดในตลาดนี่ครับผมยานจนเกือบขาดพอแล้วพี่น้องสองหมื่นเก้าแม่ลูกสวยๆแบบนี้ผู้หาอ่านะครับแม่ลูกเอาความน่าเชื่อถือเพิ่นมีบริการส่งนะครับผมบ่ต้องไปย่างในตลาดก็ต้องข้อค่อยไว้เอ่อหอกข้อค่อยวิครับพี่น้องเพิ่นมีครูงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบ่ เคยขาดมาย่ำใดนี่แม่ลูกนี่พี่น้องได้ไปอีพีที่แล้วก็ถือว่าได้รับการต้อนรับไปอย่างดีเนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้องเฮาก็บ่แบ่งไปหลายคู่ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าในงบประมาณที่พี่น้องบ่หลายหลักหมื่นนี่ได้แม่ลูกงามๆแบบนี้นะครับ สองหมื่น กับอีก
เก้าพันบาทครับ
เก้าพันบาทครับพี่น้องนะครับสามคู่การผ่านไปนะครับผม
เอาครบนี้นะครับหัวโล้นแล้วครับ
เอาหัวโล้นเนาะ นะครับแม่ลูกหัวโล้นอีกคู่หนึ่งนะครับแม่ลูกหัวโล้นอีกคู่หนึ่งลูกตัวเมียคือกันอันนี้ก็ขยับลงมาอีกครับพี่น้องมานี่เอาลูกที่ไหนครับอยู่นะแม่
เป็นลูกแรกครับผม
ลูกแรกลูกประมาณจักเดือนครับ
ลูกจะว่าได้สามเดือนครับผมประมาณสามเดือนครับ
อ่า สามเดือนกว่าๆลูกตัวเมียลูกแรกพร้อมแม่ก็ร้อยสามสิบหอดอยู่ครับพี่น้องส่วนสูงร้อยสามสิบห้าพุ่นละ
สามเดือนสามเดือนกว่าครับ ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับ
สามสิบห้าบวกนะครับแม่ไม่ได้ครับเนาะครับเนาะ
นะครับสองวันครับ
อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่ที่สี่
หมื่นหกพันบาทครับผม
หมื่นหก
หมื่นหกพันบาทเลยครับ
ฟังมาผิดนะพี่น้อง ถือเงินมาหมื่นหกพี่น้อง
เอาเลยครับได้สองตัวเลยครับ
เอา แกะกระเป๋ามาเบิ่งเลยผู้เบิ่งคลิปแล้วครับพี่น้องแค่กระเป๋ามาเบิ่งจังหน่อยครับเงินหมื่นหกได้แม่ลูกงามๆหญ้าเต็มทงเต็มทาออกไปให้ไปหน้าออกไปหัวหน้าหัวสวนนะครับหญ้าหลายๆเสียดายบ่อยากตัดถิ่มมาเอางัวแม่ลูกแบบนี้ครับหมื่นหกเอาไปถิ่มไว้นะครับเอาไปปล่อยไว้ในสวนกันเลยเนาะ
เดี๋ยวแม่ก็ได้ทับอีกแล้วครับ
ให้มันกินหญ้าดีกว่าพี่น้องเอายาฆ่าหญ้าไปสีดดีกว่าเอาไปตัดถิ่มครับพี่น้องเพิ่นใหญ่ไปหน้าครับเงินหมื่นหกพี่น้องมีกำไรแน่นอนสำหรับคู่แม่ลูกแบบนี้นะครับเอาคู่ที่ห้าบาทที่นี่เป็นแม่ลูกปะครับ
แม่ลูกเลยครับ
เอาไปเบิ่งอีกหนึ่งคู่ครับพี่น้องมาที่นี่แม่ลูกคือกันคู่ที่ห้าครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมไปไล่ลูกมาให้เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวไปไล่ลูกมาให้เบิ้งอ่าเบิ้งแม่ถาซะก่อนแม่ก็หัวโลนตัวนี้น่าจะเป็นโลนธรรมชาติครับพี่น้อง น่าจะโลนธรรมชาติเลยคู่นี้นะครับ แม่นี่มีร้อยห้าสิบบวกถึงร้อยห้าสิบห้าแน่นอนพี่น้องเรื่องโครงสร้างนะครับมาดีนะครับ
ถูกไหม ลูกลูกคันตัวใหญ่นี่นะครับ
ครับ เอาลูกนะครับ
ลูกตัวใหญ่ๆนี่ครับ
นี่ครับลูก ใหญ่แล้วพี่น้องอาจจะฮอดขวบปีแล้วลูกเพิ่นนะครับ
ลูกสิบเดือนกว่าครับสิบเดือนครับ
อ่าสิบเดือนกว่าหัวโล้นนะครับพี่น้องตัวนี้
หัวโล้นธรรมชาติครับ
อ่าเป็นวัวที่ไม่มีเขาแต่กำเนิดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมบ้านเฮาเอิญอ่าถ้าเป็นเขาหน่อยๆอ่อนๆเอิญเขาบีแต่ตอนนี้บ่มีขึ้นเขาบีเลยพี่น้องนะครับหัวโล้นอ่าหัวโล้นบ่มีโค่นเขาขึ้นทั้งแม่ทั้งลูกแม่ทับไปครับมาวิ
ท้องว่างอยู่ครับผมกับพี่พิสันนี่แหละครับแม่อะไร
แม่ท้องว่างนะครับ เอาลูกกับประมาณอ่าสิบเอ็ด สิบสองเดือนนะครับตัวนี้เอาไปจะซัดทับเอาครับพี่น้องนะครับ เฮากับ อ่าได้เฟรมใหญ่ๆหัวโล้นพันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติเปิดไว้หลายมาได้ครับคู่ที่ห้า
สามหมื่นหกพันบาทครับผม
สามหมื่นหกพันบาท
เอาเลยครับเปิดขายเลย
นี่ครับสามสิบหกครับพี่น้องแม่ลูกนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งสองโตสามสิบหกแม่นพี่น้องเอาไปงวดตัวเมียสองโตครับพี่น้องงวดตัวเมียสองโตในราคาสามหมื่นหกพันบาทพี่น้องลองตีราคาแยกเบิ้งครับพี่น้องมันคุ้มขนาดใดนะครับผมคุ้มนะครับในราคานี้นะครับผมลูกสาวเขาเขาก็เอาไปเห็นแม่ครับพี่น้องแม่เขานี่ผมประกันให้เลยนะครับร้อยห้าสิบบวกไปหาร้อยห้าสิบห้านี่ครับหัวโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งคู่นี่ไผหาพันธุกรรมแบบลูกออกมาบ่ต้องได้คุดเขานี่พี่น้องโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกเลยคู่ต่อไปครับพี่น้องนะครับหาคู่ผ่านไปนะครับหาคู่ผ่านไป
เอา เอาแม่สาวทองอะไรครับนี่
เอาแม่ท้องขันกลางกันเนาะ
ครับผม
นะนะครับไผหาแม่ท้องสดสวยพี่น้อง มีมาฝากอีกแล้วครับ
สาวทองแรกครับ
ลูกอ่านะครับท้องแรกสาวสดสวย อ่าร้อยห้าสิบมีครับส่วนสูง นี่ท้องที่เดือนนั้นท้องครับ
ท้องสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าๆพอใดเนาะครับได้ท้อง
เคสามหนึ่งครับผม
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ประกันท้องเนาะ
ครับผม
ตรวจเศร้าเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับไผบ่แน่ใจยินดีให้ตรวจซ้ำนะครับ
ตรวจสอบดีครับผม
เอาหมอมาตรวจซ้ำยืนยันกันเลยนะครับสำหรับแม่นี่ตำนี้นี่บ่มีจังหมองนะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับชีดกระชับดีนะครับคอขาอ่ากำไลคอขาดำหนาขาดำเพื่อนเฮาเอิญเฮาเอิญงัวบ้านเฮาเอิญงัวโบดเนาะ
ครับผม
นอกดี นี่ครับ
บนลึกมากครับตัวนี้
แดงโบดลึกเลย
ไปมากบน
ราคานะครับบัดนี้เปิดไว้ที่
สองหมื่นหกพันบาทครับผม
สองหมื่นหกพัน ประกันทอง
ประกันท้องครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง ใบรอเอกสารครบตรวจเศร้าเรียบร้อยสำหรับงัวสาวทองแรกด้วยครับพี่น้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเอาต่อไป
ครับผม เอาดีแล้วเอา
อ่าเหลืออีก
ซาโลเล่
ชาโลเล่ <laughs> เอามาขันกลางสำหรับ เอฟ ซี ผู้อ่าอยากจะเอาไปเลี้ยงสไตล์ชาโลเล่มีฝูงอยู่แล้วอยากได้เพิ่มนะครับแม่ลูกผูนะครับพี่น้องนั่นลูกผูนะครับนี่ลูกเพิ่นอะไรออกมาให้เบิ้งนะครับลูกเพิ่นนะครับเป็นลูกตัวที่ไหนครับห้อยวิ
เอาเลยครับ แม่ลูกผูครับ ไหนเป็นลูกตัวที่สองแล้วครับ
อ่าลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องลูกตัวที่สองนะครับ นี่ครับง่วงงามคอกห้อยวิครับพี่น้อง อ่ามีมือนี้มีแม่คุลูกชาโลเล่มาฝากพี่ฝากน้องเขาความลูกผูครับเอานะครับ
มันหลายตัวมันเริ่มจิกใจแล้วครับตะกี้มันก็อ้วนอยู่
นี่ จับยานมผมก็ว่ามันต้องต้องมีอ่าหลักหมื่นหมื่นหาละพี่น้องนะครับผมอ่าชาโลเล่น้อยรุ่นนี้นะครับพ่อแม่เพิ่น
มันเริ่ม เริ่มจ่อยลงหลายเติบครับ
เอานะครับ
<laughs> แต่ก่อนมันก็อ้วนดีอยู่ดอก
เดี๋ยวไล่ลูกให้เบิ้ง
มันหลายตัวเลี้ยงวัว
นี่ครับ
หาหยาบ่พอปานใด
งัวเป็นหลายนะครับพี่น้อง เอาชาโลเล่กับบ้านเฮาก็ที่เป็นไผ่ชาโลเล่ลูกผสมเนาะ
ครับผม
คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
อ่าหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง
ครับผมเอาเลยครับตัวลูกก็คุ้มครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้อง แต่ลูกนี่ก็จับขายกันก็อยู่หลักหมื่นสองถึงหมื่นห้านะครับเนาะนี่ครับจับยานมชาโลเล่ครับ
โอ้
ใครสนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้เด้อครับพี่น้องนะครับไผหาเล่ไปเลี้ยงนะครับมีฝูงอยู่แล้วอยากได้ไปเพิ่มได้ลูกอ่าโตผู้ก็ขายออกได้เร็วแม่กระทับครับพี่น้องได้ผสมเลย
แม่ลูกหมื่นเจ็ดนะครับ
อ่านะครับหมื่น
หมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดพันบาทครับพี่น้องหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม หมื่นเจ็ดเลยครับ
โทรมาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวไทยรายละเอียดต่างๆแอดไลน์มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเนาะ ตัวต่อไป
นี่นี่มันเป็นงัวไอ้บ่แม่นแม่กับลูกด้วยครับแต่ว่าของเดียวกันขายใส่กันไปเลย
อ่านะครับผม
ดูลูก
ตีแยกเลยครับเนาะอ่าตีแยกหรือตีคู่ก็ได้
ตีตีแยกก็ได้ตีร่วมก็ได้
คู่นี่บ่แม่นแม่กับลูกครับพี่น้องบ่แม่นแม่กับลูก
บ่แม่นแม่กับลูกครับแต่ว่างัวของเดียวกันตัวนี้ก็ติดสัตว์แล้วครับนั่น
อ่าเพิ่น ไปได้เหมาขอกมาเนาะ
ครับผม
เอาไปได้เหมาขอกมา
นี่ก็ติดสัตว์แล้วครับไปเชื่องเลยนะครับเดี๋ยวเลย
อ่านี่ติดสัตว์แล้วครับพี่น้องมีเมือกออกมาแล้ว
ครับเดี๋ยวเลย
เอา บอกราคารวมก่อนคู่นี่นะครับตัวเมียนะครับ
ราคารวมสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับอันนี้แม่สาวน้อยนะครับรุ่นยานมนี่พี่น้องก็อยู่ราวๆหกเดือนนะครับห้าถึงหกเดือนยานมเรียบร้อยนะครับเอาประเทศเขาหรือว่าล้นธรรมชาติครับ
โลนธรรมชาติเลยครับ
อันนี้โลนธรรมชาตินะครับผม
ครับผมผมขายแม่มันไปแล้วครับแต่ว่าเป็นงัวคอกเดียวกันผมเลยขายใส่กันไปเลย
ครับผมคันยกคูสองหมื่นหก
เพื่อว่าตัวน้อย ครับผม
อ่าคันราคาแยกในห้อยวิบาทที่นี่
ราคาแยกแยกแยกแม่ก็แยกแยกแล้วยังโทรมาคุยกันก็ได้ครับผม
อ่าจังโทรมาคุยเนาะอันนี้ว่าคู่กันบ่แม่นแม่ลูกเด้อมันรอบนึงตัวนี้
ครับผมแต่ว่าบ่เป็นแม่ลูกนะครับย้ำก่อนครับบ่เป็นแม่ลูกแต่ว่างัวคอกเดียวกัน
อ่าไม่ใช่ บ่แม่นแม่ลูกแต่ว่าขายจับกันไปเลย
ครับผม
แม่เป็นอ่าแม่นี่เป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับผมถ้าอยากได้แต่ตัว
อ่าเป็นสัตว์แล้ว อ่ายกคู่สองหมื่นหก
ใหญ่ก็ได้ครับผมอยากได้แต่ตัวน้อยก็ได้คือเขา
ครับหาส่วนสูงก็ร้อยห้าสิบบวกเนาะ
แม่ครับตัวแม่ร้อยห้าสิบบวกครับผม
แม่นี่ร้อยห้าสิบบวกไปหาร้อยห้าสิบห้าเลยอ่าเบื้องจากวงเขาน่ะจะมีลูกมาแล้วหนึ่งโตถึงสองโต
ครับผม
โดยประมาณนะครับยกคู่สองหมื่นหกอยากแยกโทรมาเลยพี่น้อง
ครับผม
คู่นี้นะครับจะเอาตัวน้อยตัวใหญ่เบิดไปครับบัดนี้
เหลือเหลืองัวเนื้ออยู่ครับเดี๋ยวให้เปิดเป็นงัวเนื้อให้
เอาเปิดเป็น
หลอดตัวใดเนาะนี่
สำหรับผู้หาผู้เอาไปขุนเอาไปเลี้ยง
บกขุนก็เอาไป
อ่านะครับเอาไปเฮ็ดแม่บอกกันยังไงนะครับเนาะ
เฮ็ดจังไดก็ได้ครับผมแม่ครับเฮ็ดแม่บอกก็ได้ครับผมมันก็ขึ้น
แต่มือนี้
ก็ติดสัตว์อยู่เลยครับ
อ่านะครับผม
ติดสัตว์บางสองสามหมื่นอยู่
เอานะครับนี่ครับเป็นเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องเครื่องอมดำแดง
แม่ครับผม ขายเป็นเนื้อเลยครับ
ร้อยห้าสิบได้ครับส่วนสูงเบื้องจากวงเขาน่าจะมีลูกมาแล้วประมาณหนึ่งโต นี่ครับเปิดไว้แล้วไปได้ครับตัวนี้
หมื่นสี่พันบาทครับผม
หมื่นสี่ราคาทองว่างหมื่นสี่นะครับพี่น้องตัวนี้น่าจะมีลูกมาแล้วหนึ่งโตเป็นเงื้องัวเครื่องอมดำแดงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทส่งฟรีทั่วอีสานภาคเหนือภาคกลาง
ครับผม ได้ครับผม
ภาคอื่นคุยราคากันได้เนาะครับเนาะ
แต่งัวน้อยเขาขายหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วครับนี่
อ่า ครับผม
แม่งัวครับ
หรือมักแบบไรก็ออเดอร์มาหาไว้ให้ห้อยวิหาไว้ให้ก็ได้ครับพี่น้องหามีเขามาใหม่ๆก็สิได้เบิ่งแต่ขันเบิ่งในคลิปนี้แล้วชอบมักสนใจอยากจะได้นี่โทรมาเบอร์ใดครับผมเบอร์โทร
ได้ครับผมได้ครับ ศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับผม
ครับผมแอดไลน์
แอดไลน์ได้น้ำครับผมเบอร์เดียวกันนี่ครับครับผมเบอร์เดียวกันครับ
นี่เบอร์โทรนี่เนาะ อ้าวราคายังต่อรองกันได้นะครับเนาะ
ได้ครับผม
อ่าบริการส่งเองพร้อมนะครับพี่น้องเห็นหน้าค่าตา
ได้ครับผมไปผู้เดียวเลยครับ
ห้อยวินาคอกเลยนะครับเอานะครับอ่าผู้สนใจบอกว่าจะเป็นคู่แม่ลูกเทพๆครับพี่น้องคู่แรกหกหมื่นหนึ่งพันบาทซื้อสองรุ่นสามแม่เฟรมใหญ่ๆร้อยหกสิบห้าได้ครับพี่น้องลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่ หนึ่งเจ็ดนะครับผมหรือไผงบบ่หลายนะครับผมหมื่นกับอีกเท่าไหร่ครับคู่นี่
หกพันบาทครับ
หมื่นหกครับพี่น้องเบิ้ง
ส่งฟรีทั่วอีสานนี่ครับ
นะครับ ส่งฟรีภาคอีสานนู่ตัวเมียครับพี่น้องหรือมักแม่ทองครับตัวนี้นะครับประกันทอง เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพัน นะครับมีหลากหลายเลยพี่น้องวันนี้มาขอหอยไว้จริงมักหัวหล่นธรรมชาติกับคู่นั่น
หอยวีครับผม
นะครับ นะครับผมหรือมักสไตล์แม่หัวโล้นนะครับผมกับลูกสาวสวยๆนะครับเอาไปรุ่นเอาไปทับเอาเออเอาไปรุ่นท้องเอาอันนี้ก็คู่สองได้สามเปิดไว้
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกพันนะครับเอาราคาแต่ละตัวก็ย้ำอีกรอบนึงเบิ้งคลิปหลายรอบก็ได้ครับพี่น้องนะครับคอกนี่เพิ่นใจดีอ่านะครับผม โทรมาต่อราคานะครับพูดจากันง่ายนะครับสวยๆแบบนี้มักแยกมักง้อเนื้อกระท้ายคลิปมักชะโลเล่แม่ลูกก็มีนะครับเอาสำหรับพี่นี่ขอบคุณห้อยวิขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม ผมขอบคุณหลายๆครับผมครับผมสวัสดีครับ